ตอนนี้ผมอยู่กับนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นประธานเชียร์ของกองเชียร์พิษณุโลก ที เอส วาย นะครับครับสวัสดีครับผมครับขอแนะนำตัวหนึ่งครับผมครับ
อ๋อผม แอคซ่าฮะก็ใน Facebook ก็ขุนพลคาเฟ่นะฮะ
ครับผม
วันนี้ก็ได้เป็นเจ้าบ้าน
ครับ
ก็ตอนนี้ก็กำลังพาน้องๆมาทำกิจกรรม คือต้อนรับทีมเยือน ซึ่งณตอนนี้กิจกรรมซึ่งที่เราเราจัดขึ้นเนี่ย วัตถุประสงค์คือเรา ยังไงอยากให้มีความสัมพันธ์ที่ดีในแฟนบอลแฟนบอลทุกทีมนะฮะผมว่าทุกทีมเนี่ยที่เขามาดูฟุตบอลไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมไหนเขามีความศรัทธากัน เราก็เลยอยากจะรักษาศรัทธาของแฟนบอลเนี่ยให้ให้ให้ไว้ให้นานที่สุดเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยวัตถุประสงค์จริงๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นแฟนฟุตบอลไหนระดับรากหญ้าไทยลีกเนี่ยผมอยากให้รักกันเข้าไว้แค่นั้นเองครับขอบคุณมากครับผม
ครับก็พูดถึงครับ พิษณุโลกของเราครับกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยเรียกได้ว่า มีการ ประชาสัมพันธ์นะครับแฟนบอลแล้วก็กันยังไงครับในการที่สร้างทีมพิษณุโลกเราขึ้นมาครับผม
ตัวผมเองก็เข้ามาดูในบอลพิษณุโลกก็ประมาณสักสี่ปีก็เริ่มจากกลุ่มน้อยๆจนทุกวันนี้ก็หลักพัน เราก็ผ่านปัญหากันเยอะผมเชื่อว่าทุกทีมมีปัญหาเหมือนกันหมดนะแต่สิ่งที่ทำให้รักรักกันมากขึ้นก็คือว่าปัญหานั้นเราช่วยร่วมกันแก้และเราไม่โทษกันเราพยายามแก้ไขแล้วก็มองแล้วก็ปรับความเข้าใจกันสิ่งนี้มันทำให้เรายืนอยู่ได้ในจนทุกวันนี้ครับ
ครับผมแล้วก็อยากฝากอะไรสำหรับแฟนบอลพิษณุโลกที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆหรือว่ากรุงเทพปริมณฑลครับผม
สำหรับแฟนบอลขุนพลพัฒถิ่นเขาจะใช้ชื่ออย่างนี้ สำหรับขุนพลพัฒถิ่นนะครับ แมตช์จะไปเยือนลูกอีสานการบินแล้วก็มีเกษตรศาสตร์นะโอเคผมว่าเราจะได้เจอกับพวกคุณแน่ครับเจอกันใน Facebook ตัวจริงๆยังไม่เคยเจอกันสักทีเดี๋ยวมีโอกาสเราร่วมเชียร์กัน จริงๆสักครั้งครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมขอบคุณมากๆครับนี่คือนะครับเสียงท่านประธานเชียร์ของฝั่งพิษณุโลก ที เอส วาย ครับซึ่งเดี๋ยวเกมในวันนี้น่าจะสนุกสนานมากแล้วก็จะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่อึดใจนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
อ่ะ ครับสวัสดีครับ
นี่คือน้องๆหนูๆนะครับเยาวชนของจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งวันนี้ มาเชียร์ทีมโปรดครับนะครับ เราได้เห็นหน้าเห็นตาครับแหมถือว่าวันนี้ มากันทุกไซส์ครับ นี่ครับ ซึ่งก็เดี๋ยวคงจะทำหน้าที่ในสนามให้พวกเราได้ชมกันนะครับแหมมีนางฟ้าด้วยนะครับเนี่ย ปิดท้ายด้วยคนที่น่าจะทานเก่งที่สุดในทีมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูชมกองเชียร์ชุดใหญ่ครับกำลังนะครับ
พี่สาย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 นี่ประธานประธานแฟนคลับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมครับผม
ทีมวาย
เอาครับเดี๋ยวผมจะ ตัดบรรยากาศไปชมนะครับแหม่กองเชียร์
ไปไปเดี๋ยวเตรียมขึ้นอัฒจันทร์ฝนมันจะตก
ครับครับ